กันนะ
คือมันมีอีกหลายเรื่องที่เขาทำกับเพื่อนผมแต่ผมไม่อยากพูดกับมึงก็โดน มามึงพูดไปดิมึงพูดความจริงไปดิ น้องในทีมการ์ดร้องไห้นะแล้วก็สุดท้ายให้ไปทักมาขอโทษแทน คือมันหนักมากทุกคนผมไม่อยากให้มันเป็นอะไรแบบนี้เลยแต่หมายถึงว่ามึงออกมาแล้วจะได้จบ แบบไม่ต้องออกมาก็ได้คือมึงคุยกันจริงๆกับคนที่เขาเสียหายจริงๆอะผมคุยกับคนที่เสียหายแล้วเขาไม่โอเคเลย
ยังคงตามกันต่อดราม่าของสไปร์ SPD อุงเอิงและของเพื่อนนะครับคุณผู้ชม อุงเอิงโพสต์บอกว่าขอโทษเพื่อนนะครับขอโทษเพื่อนแล้วแล้วขอโทษหลายคน ปรากฏว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาซุงไลฟ์กับการ์ดนะครับคุณผู้ชมแฉเดือดเลยครับขอโทษใครซุงบอกโทรไปถามไม่เห็นมีใครได้รับคำขอโทษอุงเอิงจะโกหกทำไม นี่ครับคุณผู้ชมเนี่ยครับคือเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีการไลฟ์สดผ่านทาง TikTok ก่อนนะครับซุงนะครับออกมาไลฟ์สด ไปบอกใครๆว่าขอโทษเพื่อนๆแล้วแต่จริงๆคือยังไม่ได้มีการพูดคุยขอโทษเลยนี่ในไลฟ์นะครับผู้ชมครับซุงพูดว่าอะไรบ้างมีเป็นประเด็นแรกคือซุงบอกยังไม่ได้มีการคุยอะไรกันเลยแต่คุณไปบอกคนอื่นว่าคุยแบบนี้ไม่โอเคนะครับมันมีอีกหลายเรื่องซุงบอกที่ทำกับเพื่อนผมไว้แต่ไม่อยากจะพูดนะครับกับน้องในทีมซอการ์ดก็โดนครับคุณผู้ชมนี่โดนจนน้องร้องไห้สไปร์ต้องทักมาขอโทษแทนนี่ซุงยังบอกว่าผมคุยกับเพื่อนผม เขาไม่โอเคที่ผมรู้เพราะผมโทรหาเจ้าตัวเขาบอกว่าไม่ได้คุย เรื่องที่ไปเอารูปเขามาอีกแล้วตัดหน้าเขาออกแล้วมีโฆษณานี่แบบนี้ไม่โอเคจริงๆสามารถดำเนินคดีตามกฎหมายได้นะนี่ครับคุณผู้ชมครับทางด้านซุงบอกนะครับ ยังมีอีกประเด็นครับคุณผู้ชมครับก็บอกว่ามีการเอาเบอร์แปลกเนี่ยโทรมาเพื่อให้เขารับแล้วมาบอกว่าคุยแล้ว คือคุณควรจะออกมาขอโทษเก๋ขอโทษยูแต่คุณไม่ได้ขอโทษ คุณไม่ออกมาผมจะพูดไปเรื่อยๆนี่ เตรียมแฉแล้วครับผู้ชมครับบอกว่าถ้ายังไม่ออกมาขอโทษเนี่ยจะพูดไปเรื่อยๆว่าคุณทำอะไรกับเพื่อนผมบ้างผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับสไปซ์ซุงบอกแบบนี้ครับแต่มันแปลกไปเหมือนกันเพื่อนผมเนี่ย สงสารเพื่อนมันโดนของหรือเปล่าวะ
ขอโทษหน้าสื่อก็ได้มึงคุยกันหลังบ้านก็ได้แค่นั้นก็คือแต่ขอให้คุยกันจริงๆ แค่นั้นแหละคือจบแล้วแต่ประเด็นคือมันไม่ได้คุยกันเลยแล้วไปบอกคนอื่นว่าคุยอันเนี้ยผมไม่โอเค คือมันมีคนเสียหายไง
อืมอืม กันนะ
คือมันมีอีกหลายเรื่องที่เขาทำกับเพื่อนผมแต่ผมไม่อยากพูดกับมึงก็โดน มามึงพูดไปดิมึงพูดความจริงไปดิ น้องในทีมการ์ดร้องไห้นะแล้วก็สุดท้ายให้ไปทักมาขอโทษแทนคือผมแค่คิดว่าแบบคือมึงเป็นผู้บริหาร น่ะแบบมึงสร้างแบรนด์หนึ่งแบรนด์มาแล้วมึงก็แบบ คือมันหนักมากทุกคนผมไม่อยากให้มันเป็นอะไรแบบนี้เลยแต่หมายถึงว่ามึงออกมาแล้วจะได้จบ แบบไม่ต้องออกมาก็ได้คือมึงคุยกันจริงๆกับคนที่เขาเสียหายจริงๆอ่ะผมคุยกับคนที่เสียหายแล้วเขาไม่โอเคเลย อันนี้คือประเด็นที่หงุดหงิด
โอ้เข้าใจเพื่อน
ไม่ต้องโมโห ไม่ต้องโมโหกู คือมันไม่ถูกต้องไง
ครับคือตรงมารักเพื่อนจริงเราก็แคร์เพื่อนเหมือนกันอันนี้พูดตรง
ไม่ใช่กับเพื่อนด้วยคือหมายถึงว่ามันไม่ถูกต้องไม่ว่ามันจะเป็นใครอ่ะแต่ว่ามันไม่ถูกต้องไง
ครับ ถูกไม่ถูก
หน้าแดงเลย